โจก็เอาละครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันเลยนะครับผมก็วันนี้เราก็อยู่กับช่อง วี ที วี เช่นเคยเลยนะครับก็ วันนี้เราก็จะ มาเก็บ เอ่อเก็บกล่องกันเลยนะทุกคน ผมจะพาไปจุดแรกก็คือเกาะแรกตรงนี้เลยนะ รู้ไหมจุดแรกคือตรงไหนก็คือ ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าผมทำไม ผมมีสองอันนี้เพราะว่า มันมีคน พาผมลงดันนะทุกคนเออ ก็เลยได้หมัดมังกรมาแล้วก็ โอ้ตดแม่งเลยแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกันด้วยเลยนะทุกคนจุดแรกก็จะเป็นจุดตรงนี้จุดที่หนึ่งนะทุกคน จุดต่อไปก็เป็นตรงนู้น เอา ปิง ถ้ามันปิงก็ขออภัยกันเลยนะทุกคน จุดที่สองของ เกาะแรกนะทุกคน ถ้าผมผิดพลาดหรือผิดตรงไหนก็ขออภัยกันด้วยเลยนะทุกท่าน เข้ามาตรงนี้เป็นจุดที่สองจุดตรงนี้ก็คือจุดที่สามนะทุกคน ทำไมผมยังไม่มีสังเกตสักทีหนึ่งเพราะว่า รู้ไหม ตอนที่ผมฟาร์มอยู่ที่กินโซนอ่ะเออ พอพอได้เงินแล้วก็ ไม่รู้จักเก็บหรอกนะ พอพอผมมี ไอ้ผลพิษเนี่ยผมก็เลย ไม่อยากจะเก็บตังค์ไป ปิงจังวะ มาดูสักหน่อยเพื่อความโอ้ปิง โอเคไปจุดที่สี่กันเลยนะทุกคนโอ้อย่างปิงอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆ ตรงนี้จุดที่สองนะทุกคน นี่จุดที่สาม นะ จุดเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะนับกันเองนะทุกคนผมลืมไปแล้ว หนึ่งสองสามสี่ ห้า จุดที่ห้านะทุกคน หกดิ จุดที่หกนะทุกคนตรงนี้ก็เป็นจุดที่ เจ็ดนะทุกคน ผมก็ได้ผมก็เก็บไปแล้วแหละประมาณสามกล่องนะทุกคนจุดนี้แล้วก็ ตรงนี้เป็นจุดที่แปดนะทุกคน จุดที่เก้าตรง นี้ ผมจะปิดแถบไอ้ความปิงก่อน เดี๋ยวผมทำที่ปิงนะทุกคน เพราะตรงนี้เป็นจุดที่สิบ สิบเอ็ด เอ่อจะนับเป็นคู่เลยนะอันนี้เป็นสิบนะทุกคนอันนี้สิบสอง โอ้ยปิง ก็ในคาเฟ่อีก เป็นสิบสาม ในคาเฟ่นี่ก็ก็จะมีสามกล่องนะทุกคน อย่างเช่นตรงนี้แล้วก็ข้างบนหัวอีก สี่กล่อง โอเคสี่กล่องนะ เดี๋ยวผมมาหนึ่ง ก็มาแล้วนะทุกคนก็ รู้ไหมผมไปทำอะไรนานนาน ดูดิ ผมไปตั้งแต่สองทุ่มอะทุกคน รู้ไหมผมไปจริง ใครมาฟาร์มวะ เฮ้ยใครมาฟาร์มวะ เอาล่ะ เราก็จะมาบวก แรกกันต่อเลยนะทุกคน ตอนนี้ผมอยู่คาเฟ่ใช่ไหม รู้สึกกระตุกแปลกๆโอ้ยมีตัวตามด้วย โอเคค้างเลยทีนี้ โอ้ยหมัดมังกรก็โอ้ ยังไม่ได้ฟาร์มเลย เครียด อืม แล้วก็มาต่อเดี๋ยวขอเก็บสองจุดนี้ก่อน ดูดิ ลอง ลองมิ้นดูนะทุกคนว่า เอ่อท่านผู้ชมได้เอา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 ติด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  ท่านผู้ชมได้ฮาคิสังเกตตอน เฮ้ย อะไรอ่ะ ท่าน ถ้าได้ฮาคิ ก็ไปต่อกันเลยนะทุกคน ตอนนี้ผมก็จะไปซื้อฮาคิสังเกตด้วยแหละอ้อ อย่าลืมตรงนี้เป็นที่เท่าไหร่ผมทุกคนที่สิบสามมั้ง ก็อยู่ตรง มีสองกล่องโอ้เลี้ยวได้ อืม หน้าตามันเหมือนหมูอ่ะ ตรงนี้มี หนึ่งแล้วก็ มีคนอันนี้กันอยู่นี่หว่า มีคนเขา พี วี พี กันอยู่ อ๋อ มา เรื่องไหนวะ อ๋ออยู่ข้างล่างนี่ข้างล่าง ไปอ่ะ อ๋อก็บอกไปอ่ะ ผมมา ก็มากันแล้วนะทุกคนซึ่งทุกคนได้ยินเสียง ข้างนอกก็ขออภัยกันด้วยนะทุกคนทุกคนเออ ตอนนี้ ก็แบตก็จะหมดแล้วแหละ ก็เลยชาร์จเอาไว้เล่นแม่งซะเลยนี่ เออโอ้ย ก็คือกินข้าวมาแล้วก็อิ่มแล้วก็จัดที่นอนนะทุกคนเออ เฮ้ย ไม่ไว้ใจ นี่ก่อนนี่ก่อน อ๋อตรงนี้แล้วใช่ไหมนะทุกคน อ๋อ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่ สิบสี่ ก็เกาะแรกก็จะมีสิบสี่กล่อง เอ๊ะไม่ดิไม่ใช่สิบสี่กล่อง มีสิบสี่จุดนะทุกคน ก็ ฝากกด ไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ช่อง วี บี ที วี ด้วยเลยนะ ไปละ